มาดูสิ อ่า ปลาต้มขมิ้น อ่า หน้าตามันยังไง อ่าข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ขมิ้น นะแล้วก็ปรุงรส ให้ได้ตามต้องการ นะ มาดูสิมาดูสิ อืมใช่ มันก็ออก มีรสเปรี้ยวนิดๆมีหวานมันเค็ม อืมเพราะว่าเราใส่ มะขามไปนิดหน่อย เพื่อให้ไม่ให้เลี่ยน นี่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  เราจะกินยังไงเนี่ยหืม เอาอย่างนี้แล้วกัน อืม ร้อนปากสั่นเลยเพื่อนๆอืม อืม อืม ความอร่อยอร่อยมัน บอกได้เลยว่ามันแซ่บจริงๆมันอร่อยอร่อยจริงๆ อืมซดน้ำเยอะๆนะใส่พริกขี้หนูไปหน่อยนึงเนาะ ได้อรรถรส ร้อนๆข้าวสวยแล้วก็ไข่ดาวอืม อืม เป็นมื้อที่แค่นี้อร่อยละ มีอะไรมากอืม อย่างเดียวสองอย่างนี่แหละอ่ะตามด้วยอะไร น้ำ ไม่กินน้ำหวานแล้ว แล้วก็ ไม่กินน้ำขวดแล้ว กินโซดาแทน อย่าซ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 ่าคนจะได้ซ่าซ่าตามด้วย <laughs> ตามด้วยขมขมหน่อยอืมกาแฟดำ บางวันก็กาแฟดำบางวันก็กาแฟ น้ำตาลหน่อยคาปูชิโน่ honey honey แล้วเพื่อนๆล่ะครับทานอะไร ไหน เห็นมาบอกด้วย อืมรับชมที่ไหนก็มาบอกด้วยแล้วคนนี้ล่ะ พร้อมไหมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วอ่าพร้อมแล้วอ่ะไปไปกิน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 